สบายดีนะเออยเขาเสภาเขาคอเจ้าพังอรู้แหละเจาต้องโอ้ยขอเด้อเสภาเด้อเอาแม่เขาเบาแบบน็ดแม่เจะมาจะมาหายวุ่ยวายมันบ่ถืธอไอ้เอาบ่หายเอาบ่หายเอาเบาเบาเอาคอเจ้าเมาแล้วหรือพังพังเจ้ากินเหล้าร้ายเลยเจ้าเมาเลยเจ้าค่อยๆว่าเด้อเอาบ่มาคนเสียงดังเลยเจ้าเจ้าเอาบ่มาคนเจ้าว่าค่อยๆเจ้าได้เครื่องน้ำเฮาหน่าเจ้าเจ้าเออมันจะมาจะวุ่ยวายใช่ไหมเ้าหายเนี่ยท่นเออเขาเข้าใจอันนี้เขาหายเจ้าแต่ว่าเจ้าเมาเลยเจ้าต้องค่อยๆว่าเขาคอชงคอเชื่อเด้อเจ้าหายเขาเนี่ย แมนมันมีนี่นี่เจ้าบ่าบ้างนี่ข้ามันมีนี่เขาเอาไฮนี่เจ้าเลือกเอาเอาเจ้าจงได้จะเลือกเอาเอานี่มันมีเขาเอาไฮนี่ข้ามันมุมมีเราได้เอาเจ้าเลือกเอาเอาเจ้าเลือกเจ้าให้เขาจะกัเขาเลือกบ่ได้มันบ่มีเขาก็ยังมันมีแต่เครื่องเล็กน้อยนี่ไอชิวานน่ได้นี่มีแต่ส่งเสือเล็กน้อยนี่เห็นบอยทรงนี่เห็นนี่เอาเข้าใจไอ้ว่าอยู่โจะยเหัว่อนอยหัวปอน่จะไปเฮือนลุงพังยาเลยพังเขาบอกพังเ้าบอกเจ้าเคยได้เขานะเ้าบ่เขากินเคยได้บ่ เคยบอกเคยกินเคยเคยได้อย่เขาเคยเอาหายบอกเขาเคยเงินเขาเคยเอาหายเจ้าว่าเงินเซ็นเซาเจ้าหายนี่ให้ยเงินใะไรเงินอะไรช้างไงล้านหนึ่งเจ้าหายเขาผากมาให้เงินตัวนั้นไอ่เจ้าบอกเขาใจเจ้านี่เมาแล้วเอ้ยเจ้านี่เป็นเงินเฮาเจ้าไม่อยากไปบ่พังอยากไปแต่เจ้าว่าดังพูดเจ้าต้องค่อยๆว่าเอาไหม เจ ốt, ้าวาดังผดเฮาบ่อยากไปเจ้าต okay. ้องวาค่อยๆน้ำเฮาเหมืนบอกเจ้ารวยเออคือเจ้าวาดังนี่มันมุ่งมีผลประโยชน์นะเฮาสิสอนเจ้าเด้อเจ้าเฮาเข้าใจว่าอ้ายน่ะอายุหลายกว่าเฮาเจ้าแต่ว่าอายเป็นมาหาย ให้เมาเหล่ามาอยากได้อยากได้เครื่องนวดเขาจะไปเจ้าไปยาให้เขาเจ้าถักแฝงว่าเหมือดเผาก็ให้บุญแม่ไอ้เจ้าบอเข้าใจคือสมมติว่าเขามีเขาให้แต่ว่าเขาให้ผู้อื่นกับเพื่อนผากมาเมื่อว่าไอ้มาไอ้มาอยากมาเทียงวาหลุมมันโบได้ เจ้าต้องเข้าใจชั่ไตมว่าเพื่อนผักไม่เขาก็ไปให้เจ้าข้าเพื่อนบบผากให้เจ้าเขาไปให้โบได้บอกเจ้าจะไปเพื่อนลุงมาเจ้าไปยากไปเลยเขายาหัวหน้ายาเลยเขาพังเจ้าจะให้เพื่อนนชุดหลักจากขึ้นเจ้าชื่อนี่คือข้าเจ้าเบิ้งข้าเจ้าเบิ้งข้าเจ้าเอาให้ไอ้เจ้าบบเข้าใจแล้วเจ้าบบเข้าใจเจ้านั่นไม่ตะดั้งคือป่ายนะบ่กจะบโเข้าใจคือเขาผากให้แล้วเขาไปให้คำว่าเพื่อนบบได้ผากให้แล้วก็บโได้ให้เขาพยาามบบเข้าไปบ้านเจ้าพวกเจ้าบุญไหว้กเมาาลโพด เขาโบให้เขาอยากไปให้เขามันบ mm ูถ hmm. ึกค <e şey un. uh un. uh <e ือเพิ่นแพงแล้วเพิ่นใายกันเพิ่นโบแพงแหละคือนเนตจะย่างมาให้เขากะย่านเขาบูยังให้เจ้าบ่เนี่ยนาเจ้าต้องไปโอ้สบายดีนหมเอ้เขาเชื่อฟังนะข้อเจ้าเังขรู้แหละ เราต้องโอ้ยขอเด้อเสีอผ้าเด้แบบให้เขาแนะนำแม่เจ้ามาเจ้ามาหายวุ่ยวายมันบอถื่อไอ้ฮาบอหายเฮาบอหายเฮาวเบาเบาเฮาวคอเจ้าเมาแล้วยุบพังพังเจ้ากินเหล้าายเลยเจ้าเมาเลยเจ้าค่อยๆว่าเด้อเฮาโบมาข้นเชียงดังไหมเจ้าเจ้าเฮาบบมาข้นเจ้าว่าค่อยๆเจ้าใดเที่องน้ำเผาน่ะเจ้าเจ้าเออมัเจ้ามาเจ้าวุ่นวายเจ้าหายเนี่ยเออเขาเข้าใจอันนี้เขาหายเจ้าแต่ว่าเจ้าเมาเลยเจ้าต้องค่อยๆว่าเฮาคอชงคอเชื่อเลยเจ้าหายเฮาเนี่ยเออแมนมันนี่นี่น่เจ้าบิ่งนี่ ถ้ามันมีนี่เขาให้นี่เจ้าเลือกเอาเอาเจ้าใดเจ้าเลือกเอาเอานี่มันมีเขาให้นี่ถ้ามันมุมมีเจ้าใดเจ้าเลือกเอาเอาเจ้าเลือกไอ้เจ้าให้เขาอ่ะจะก้เขาเลือกป๋ได้มันมุมมีเขาก็ยังมันมีแต่เครื่องเล็กน้อยนี่ไอ้ชิวานได้นี่มีแต่ส่งเสือเล็กน้อยนี่บ่อยาทรงนี่ให้นี่นี่เอาเข้จายไอ้ว่าเอาอยู่จะไปข้าวบอนข้าวบอนจะไปเฮือนลุงพังพังยาเลยพังพังเขาแน่นเจ้าเบาเจ้าเคยได้เขานะเ้าบอเขากินเคยได้บอ เคยบอกเคยกินเคยเคยได้อย um, ู่เขาเคยเอาหายบ่เขาเคยะเงินเขาเคยเอาหายเจ้าบอเงินเาเงินเซาเจ้าหายนี้หายเงินอะไรเงินอะไรช้างไงล้านหนึ่งเจ้าหายเขาผากมาหายเงินตัวนั้นไอ่เจ้าบอกเขาใจเจ้านี่เมาแล้วเอ้ยเจ้านี่เฮือนเฮือนเอาไปเจ้าไม่อยากไปบ่พังอยากไปแต่เจ้าว่าดังพูดเจ้าต้องค่อยๆว่ไหม เจ้าวาวดังผดเฮาบริจากไปเจ้าต้องวาวค่อยๆน้ำเฮาเหมืนบอกเจ้ารวยเออคือเจ้าวาวดังนี่มันม่มีผลประโยชน์นะเฮาสิซอนเจ้าเด้อเจ้าเจ้าเฮาเข้าใจว่าอ้ายน่ะอายุหลายกว่าเฮาเจ้าแต่ว่าเจ้าเออคือเจ้าต้องพังคือจุบอว่าเฮ้าวาวว่ามันบ่ได้พังพังเออพังพังก่อนเชื่อเจ้าเออพังเฮาเราอ้เจ้าเฮาบ่ได้คีที่อ้จะบอเฮาไปล่งเทื่ยน่ะบ่มีผู้ใหญ่ฝากเงินให้อ้ายก็ตามเจ้าเจ้าเจ้าใครเจ้าใต้ภูบเออลุงนี่กับเมียแถวเฮาเอาเจ้าว่าแวเฮาแก่ยเฮาแกมเกังก่อน Oh. Uh. เงินเฮาห้เจ้าแสนเศร้าเมื่อนั้นกับเขากินเป็นของเฮาเองเจ้าเฮาบ่มีบ่มีคนให้อ้ายแต่ว่าเฮาน่ะเอาให้อ้ายเฮาอีต้ได้แต่ว่าไปแลยบ้านอ้ายนะเฮาไปเรื่อยๆเออเจ้าแต่ว่าไปแล้วอ้ายหายตลอดเลยเพาบ่ได้นําบ่นี่บ่หายได้ช่างเฮือนเนไอ้ช่างได้หายได้เฮาบ่ราะห่ายโดนแม่บเจ้าโอเคก็จะบ่หายแล้วก็บ่หายจย่เบิ้จักป้องแล้วนี่บ่จักป้องแล้วนี่ยจะจาช่างไม่ปะหายเจ้าได้เฮาบ่หายเจ้าเด้่เจ้าให้เฮาหายเจ้าบ่อยากหายก็แลยเฮาบ่บ่หายดอกเจ้าเจ้าย่านได้เจ้าย่านเฮาหายเฮาบ่ราะห่ายดอก เรื่องย่านนะเฮาบ่ย่านคนอยู่แล้วเฮาบ่ย่านอยู่แล้วเฮาบ่ย่านแต่ว่าเพื่นว่าเฮาบ่อยากมีปัญหากับเจ้าโอเคเฮามีเฮาหายอายเห็นบ่ไปเด้อเทื่อน่ะนะจะไปเด้อเฮือนเอาเด้อเจ้าเด้อเอาเฮาไปนะเจ้าเออเอ้าเฮาบ่ย่านนะเฮาไปนะเพื่อนจ้ะนะเฮาบ่มีข้าวกินเลยเจ้าให้เฮาเด้อทางเฮาเว้าก่อนคือเจ้าบ่มีนี่เฮาให้ได้แต่ว่าเฮาบ่ได้ให้หลายที่จะจำนวนไดนได้คือสมมุติว่า เขาไปเงือนนั่นปุ๊บนี่เพื่อนผ่านมาให้เพื่อเออสื่อเข่าเงือนนี่เด้อเขาก็สื่อไปุั่วโมงของเจ้าบ่มีคนไหยเขาก็หายช้ำห้อได้หน่อยนึงบ่รู้ลุาเจ้าไทยฮูเผาเฮือนเขาก่อนเจ้าว่าไปได้บ่แผ่นฉากบ่กมาด้นบ่ด้นเขาให้เัาพังพังเขาว่าวนี่พังสิพังสิพังแนวยืดเดี๋ยวยืดให้มันเที่ยงเจอล้วโอ้ยคืออะไรอันน่ะไอแหล่ใช่ไอแหล่เออมาแปลภาษาให้เน่อเออมาแปลภาษาให้เน่อ เด้อพังเด้อเขาบอกเด้อคือเฮ้านี่ฮะต้นทื่นของเฮ้านะมันบรายอคือสมมติว่าสุมอ้ายน่ะเขาไปบ้านชุมอ้ายได้ถื่ไหนเอ็นบอกคันเฮ้ามีแล้วหายแสนสองแสนแล้วเงินเฮ้าเองแต่ว่าคันมีคนฝากไปแล้วให้คันเจ้ามีเล้วให้เขาเฮราะย่านเจ้าซึ่งเขาบรเขาไปบ้านเจ้าแล้วแถวบ้านเจ้าน่ะมันบริข้นอยู่กับเฮ้าแล้วแต่มันเป็นคนอื่นเขาไปแล้วนะสามบุญชีบือจะไปได้เหินเฮาเด้อยังไปบ่ได้มันยังโมเมนต์ของเฮ้าไปตอนนั้นนะเด้อไอ้แหละ นี่เจ้าอธิบายให้เราในเป็นภาษาเด้อว่าชิงที่เฮาเงินค่ำที่เฮ้าหอยเล่าเนี่ยเป็นเงินของเฮาเองแต่ว่าเพื่อนว่าคงผู้อื่นเนี่ยคงข้าเจ้าได้ลายน่ะเป็นคนอื่นข้าเจ้าเอามาให้ให้เฮาเอามาให้จะบอกเราเนี้ยนะไปนั่แม่มาพังก่อนโอเคอันเอาอันเมย์โอเคทุเรศไปปราโอเคหนาวไปปราอันเบลปราชุนโตเาเอาให้เจ้า แบบทำอะไกเบเชิชยเยแล้วพระน่าวพราอะไกีบน่าคกูน้องย้อท่าไปกีบละกนนพ่อออนไหมกันยอดใหมบ้าน่ากูน้องบมาอ่ะบ่ไปหนยไปยังหยันไหนไปฮุบฮุบเฮือนเอาก่อนไปยังหาอันไหนข้างาเขาเบาหนิ่้างเขาเบาหนิคือเขาชิวตรงเด้อคืออ้น่ะกินเหล่าแน่เมางมากเลยวก็เบาโวยวายมันจะข้างข้างเมื่อละฮอนได้อยู่บ้านเน่ขพังเขาเบาก่อน แหละบ้านี้แหละคือเขาเห็นแหละข้าเจ้ากับโบคอยมากไอ้บันไดนะได้แต่ว่าเขากับอีตนได้ยูเขาให้แต่ไปบังเถ้าไอ้โอ้โหไหวเช้าเขากับเข้าวยังมีปัญหากับเจ้าแต่ว่าเขาลบเนี่ยว่าตรงตรงเด้อเฮาบได้ย่านอ้วยังมีปัญหากับอ้ายแหละเจ้าว่าแปงให้แผ่นชากับโบ่บผ้าหงอนผ้าหงอนมันยังบ่ทันได้ยังบ่มีคนให้จะต้องเข้าใจบ่อนนี้คนให้ด้นบาลูกมันบ่ฮู คันชุมวรมีคนเหาไห้พังไงแหละถ้ามันมีคนให้แล้วเอาไปให้คันบุมีคนให้กับโบได้โอ้โกระรอดทำตาเขาได้เงินยูทูบแล้วนั่นแหละเท่ลยมันยังบุมีคนให้เอาไปให้ในได้ใช่ใชเมาเลยเอาประจมือประจมือเมาเลยจ้าใช่เอาซิเอาให้เขาช่งในเชือกนี่เอาหนี่อยเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเขียนแหลกเดี๋ยวเรียวไหปวดหน่อยเอาชซิในช่องนี่ก็มีในนั้นเอาซิเอาแหละนี่นี่พังพังคือเฮ้านี่เฮ้าไปบ้านเราไอ้เท่อน่ะ เขาเห็นเล่าแบบเขามาห้ตลอดเลยแหละเขาก็เอาเงินให้เธอหายชิบชื้นนึงมันนี้เราก็เลยได้ใจแบบมาห้เอาตลอดเลยและมันนี้เขาก็เลยว่าตัดสินใจว่าชีวะกับอเราทำไมนแล้วซ้ำมันนี่ไอจะบอกเราว่าคันบุมีคนห้ยล้วกับบุหายเราถามคันว่ามีคนห้ยเขาเอามาให้เองบุใหายถามว่าผู้ั้นไ้นี่ผูนี้ไรหน่อยแล้วแต่เขาอยากให้คนที่เขามีเขาอยากให้คือเจ้าอยากเอาเขาให้หลานก็แล้วแต่เจ้าเจ้าอยงากให้เลาก็แล่าแต่เจ้านะเอมันขึ้นอยู่กับเขาบุ้มเอนว่าตรงอยากได้คือเล่านี่เราอยากได้เงอนอยากได้รถอยากได ันมีเพื่อนยาจะบุญฝากไอเดอไอเดออันบ่มีกะเฮามีเฮาไห้เจ้ายูบบ่เพื่อนเฮากับเจ้าทายเฮาเฮือนเฮาลุงนน่ก่รดนบอเขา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 ให้บออันยังบ่เขาใจอะไรบอกแล้วเนี่อันตยอดแบบแบบหรอดังเตอแบบกระเนื้อผ้าประตะเกียบเขาไม่มีคนไห้เลยกันโบได้ไมเออใชเข้าใจนอไม่เนาะมันโมเมนต์ว่โมเมนต์วเฮาข้อชงเนี่ชงเชือเนี่ยเฮาบมี โอ้ยเหนื่อยเลยแม่ไเ่หวดัวจดเน่อแล้วกินเหล่าลายพอดนะลายบนี่เอามาืัวเชียวเอาเยอะเชียวให้ โตนุ่งมายาบุตกเอยาบุญจมิมเบามันมีแต่เครื่องเล็กน้อยเด้ิเจ้เชีวเบกเครื่องเล็กน้อยตายต้สงสัยน้อยมันบมมีมีได้รีดดเชีเบาตารีโดทุกตาทุกกระดีโดเจก็ยอกว่าบางคนยอะนี่ไเมุงอะเอ้ยข้ใจโยมไอ่ันไปมมี่แชให้ได้เจ้เชวยังมานีเจ้ยังได้ยังมืนมันบมมี่ไงนี่พังชาบ้านก็จะเจ้ายักได้ยังเมันเราถามไอ้นะ มันโมมี่เนี่ยนะไอ้แหล่ะไปแต่บางนกินแต่รารได้จะยังได้ยังเหมือนมัี่เจ้าจะไปเหือนเห้าก็อยู่บ้านเห้าปะเขายังโมหูว่าเดไปมือใดขันว่าเดไปเลยสิไปฮะนนะขันบ่ได้ไปเลยก็บโบว่ากันว่าไปเจ้าสิคง้องต่ที่เป่าหนาตะที่เป่าเปาหน้ามันมีคนอื่นไปบ้านเจ้าอยู่บ่แม่นบ่เออเจ้าห้างมันก็บ่แม่นเฮาไปเด้จะไปเหือนหน้าจะทายได้วยหมาเจ้าเนี่ยป้าได้หรออันเดียจทายอยู่ด้นี่แมนน่ะเจ้า มันมูมี่เนี่ยให่เราไอ้แหละเอามีคันดิโดนะเขาให้เราเมาหัวตลอดเลยไอ้แหลอะเครื่องชี้เข้าไปบ้านเขาเล่าอ่ะเขาเล่าเรียบร้อยแบบไปแหล่นะเขาบ่าวายเนีอันนี้ไปแล้วเมาตลอดแหละบันนี้เขากับบอยากเข้าไปนะเราคนเมาแน่แล้วบันนี้เราเห็นเขาเราหายตลอดเลยเขากับกักชิวันได้ดเออมันมูมี่ยังนี่เอาเอาดึงไม่ดึงไม่ดูดเสียวแกดิโดดึงไม่แล้วดูดเสียวเอาบอลเอาเอาได้ดิโดเอาเอานุ่งนี่มันมูมี่อัะนุ่งนี่ มันโมว่มันมีแต่เด็กน้อยเด็กน้อยก็เอาบ่น้องมอจะบุดบมันล่ะเบิงเบิงเบิงให้เจ้าก่อนโอ้ยเราข่าวบ่เราข่าวอยู่บ้านนี่เขาเฮ็ดเองบ่คือแห้งแเทาข้านี่แห้งอะไรอยู่บ้านนี่ฮะย่างจนบุเทียงเลยโอ้ยถ่ายเอ้ยเมื่อยน้าเจ้าดิเราข่าวบ้านนี่แห้งลิบชื่อวันนี้ง่ายชื่อแบนนี่บ่ใช่เกสมาเกสเฮ้เจ้าใส่ได้บ่เขาเจ้าใส่ได้เจ้าให้ ไป่ใช่เชื่อหาซับเล่าเอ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 าเลยเอาให้ยเอาเลยเอามันน้อยเอาน้อยตามมันห้ยขอดีบ่เอ๋อใช่ทรงยางบันตรเอาใช่ใช่เอาเอาใช่ห้เอาเออจะกินหลายแลยเด้อเหล่าเด้อจะน้อยตายลูกตัดแข็งไหมเอาใส่ให้เล่าในนี่โดเหลือจะอันนี่เหลือแพ้เยอะเลดี๋ยวได้ปานเฮาเล้วบ่บ่ได้ไปคนอื่นไปแล้วเอาเยอาให้เบิดแกนเลยหั่นที่อะไรจะน้อยจะจะว่าให้บ่เบิดอีกหัางเขาเอาเนี่ยจ้ากินเหล่าหลายตายไว้เด้บ่ได้แซงเหม ตตาจะกินเหล่าไว้มันเสียไว้ได้จะไปในหัวหนาวเด้อลุงลุงบัดแล้วก่อนมันย่ามเวลาไปมันมีคนไปบ้านเจ้าอยู่บ่แม่นบ่เจ้าเจ้าผ่านคนอื่นเจ้าหายเฮาเออถงเฮานี่แล้วไปเล้่อนเชียวข้อเหล็กเด้ได้บ่เลขหฮันบ่ได้บ่ถือหรอกโอ้ยถือเลขเขาซื้อให้สื่อน่ะได้เงินถือเลขกก้อนหน่งซื้อให้ได้เอ้ามาถือมาถือหลักข้อเชือกเจ้าบ่หายเฮาเชือเชือใส ส่งไหนย่อชับเอามันมูมี่ hey, มูมี่มูนายที่เนาะเอจอจะให้เขาได้คันพังเขาเบานี่เฮาบริคีที่จะดอกเจ้ารวยคันมีนะเฮาให้เจ้าตา,าลงไล่เลียบแหล่ช่องจเจ้าพังเขาเบาก่อนนี่เออเจ้าไวคันมันมีนะเฮาให้เจ้าคันมันมูมี่แหละบริห้มันตะเบิร์นนะข้าใจบอกเจ้าบอกประจามมือก็ได้เจ้าโบรางมือนะเออมือเนาะ โอเคแม่พังเขาเรานี่คันมีคนอื่นเข้าไปนะขอนรำเขาก็ได้เออเจ้าจู้เดียวกันนั่นแหละเจ้าเเห็นบอกเขาเข้าไปบานเจ้าน่ะรถที่เขาวน่ะเออเจ้ารูยคันเข้าไปแล้วเขาไปขอนรำเขาโหเดอเออเจ้าคันคอยมีนะคอยให้เจ้าทำมือมีกับบนให้ข้าวเปล่าได้ละหละเลยหละด้วยไงเออรถเข้าเข้าไปช่วยเรือนะขอรำเขารถเช่าผ้าคันเขามีเขาให้เขาบริขีที่ดอกข้าวไมีกันเขาเจ้าเขาปลไปก็ขอปลาได้กันกูอ้า ยืนให้มันเที่ยงก้อนชิล่มแล้วโอ้ยเจ้านี่เนาะเออเอาเด้อบัดเด้อีดีไม่แห้งเด้อเจ้าด้เออโอ้ยมาแบบเมาเนาะเมาโอ้ยเอาเมื่อเฮือนเชียวเด้ชื่ออยู่ว่าทางเมื่อนี่ชื่อและเจ้าด้วยชื่อบ่เออชื่ออืมเมื่อลงเมียเจ้าของไห้จ้าน้อยได้ชื่ออยู่ว่าทางเมื่อนชื่อและเจ้าเจ้าด้วยเออเอาโอเคเด้อเอาแม่ละตายพ่อละตายเอาด้วยอืมอืมแม่แม่ก็พาลูกก็พ่อยเด้ข้าวกินล้วบ่มีเลย เจ้าใต้เอาเงินมายืมหนูหาชิปนี่ให้เนีเจ้าใต้หูเบาเนี่ยโอ้หาวนี่เจ้าจะมองเลยเฮาบปอยากทายหูบเจ้าเอ้าใช่เอ้ามือเนี่เขาทายหูบเจ้าเนี่เขาให้หาชิปเด้อเจ้ารู้มือหนาเจ้าจะให้ไหมเฮาเขาทายหูบเลยเจ้ารู้โอ้ยเด้ไม่บอกมือหนาเขาทายหูบแล้วเจ้ายังแยงเขามากลองเขาได้เออจ้าพ่อหน่อแป็นน่อเจ้ารู้เอาโอเคเอาขอบใจเฮาก่อนแม่ขอบใจรู้เออเอาเอาอย่าซื้อเหล่าเด้อแม่นเจ้า ถ้าเส้นเราในตายวเออ้ทาชื่อทเมื่อทเมื่อให้มียาวโรดเออเอาแม่ละตายพอละตายเอาไปข้าวข้าวกินอยู่ฮื่นละบ่หมี่นี่เมข้าเฮื่นอยู่ละบ่มี่รูกเ้ยน่อยานเจาะดารานับแลวยพหมระไน่เจาะไปนหน้าไบบกกเจาลูกกรจะลูกกรเจาลูกเราเห็นข้านี่เรามาเรามาให้ตลอดมาถามตลอดเด้ เออมีเรืเข้าหัวแล้วให้เจ้าเข้าเข้ากระเพย้วบ่มีนี่มีกระเพยแบบนี AU ่เจ้าไปว่าวแบบให้แผ่นฉากเจ้าให้เห่าให้เห่าลุงนี่เด้อเจ้าว่าเออบันเทาได้แล้วใช่ไหมเด้อเออเจ้าให้เจ้าว่าแบบนี่กันเจ้าไปย่างให้กันแล้วเออหลัวเออแม่แล้ว่มแหละตายท่อล้วตายลูกกระเพารุกกระพอยเออเอาโอเคเขาเอาเม่าเม่าเท่าเอาเอาเม่าเท่าก็เขาย้อนทุกอย่างนี่แลร่มหงหล่าไวบอกอะไรเลยเอาสิ พังเขาเอาเด้อเออเจ้าเขาไปซื้อแผ่นสากให้เจ้าเองเออจ้าเออเนาะเขาซื้อให้เนาะเออเจ้าไปเฮือนเฮาเจ้าแต่เจ้าสัญญาเขาเขาก่อนมาเจ้าสิบูกินเหล้าโอเคนานแต่เฮิ่มแต่แต่หน้าอัดตายเจ้าคนยากเออเจ้าเจ้าเจ้าเขาดูงมดหนุ่งหลังเขาปะแล้วเช่าบ่เออเช่าแล้วรู้เออเอาเขาเช่าแล้วไปกินเอาอะไรชื่อข่าวกินเด้อมีโบราณช่วงนี้เออเจ้าเจู้เออเอาไปเมื่ออันเต่าแล้ว ไม่เกิ่ยววันี้ตังค์ได้คบเบ้างกูดูวัวหนึ่งเฮลยเออยาแล้วบ่ยาอลไรเจ้าเออเอาเอาไปโอ้ยเมื่อยแล้วเจ้าเด็เมื่ออ่ะเอเออเอาเมื่อเมื่อเอาข้อทรงเชือนี่กับบะมี่มันบะมี่นี่เอามือหน้าอีกได้เกิบเอ่เกิบกับบะมี่มัดเท่านี้แหละก็ให้เจ้าเฮายืมมาข้อก๊อบยืมหรือขอฮะยืมหรือขอเอาข้อข้อเอ้าข้อก๊อบไป เกือบกระขาดบเ่เกือบกระขาดนี่จะบ่งน่อืมมันบูมี่เกือบเลยที่เนี่ยเกือบกระบมมี่นี่มีแต่เสือเด็กหน่อยนี่อเออแม่นอืมเจ้าชื่อันซากใหยเฮาลุงเนอะ เออเอาแทนสาเขาซื the the ้อให้เจ้าเขาหักปากเจ้าเจ้าเออเออแล้วเขาซื้อให้เจ้าไปให้เพื่อนเด้อเออเจ้าดูวยแต่เจ้าจะกินเหล้าไหมท่านจะกินเหล้าจะเมาแล้วเขาบให้เขาให้คนอื่นไหมเออเฮายาเลยเฮายาเลยเออยาเลยพวกแมงพิษกับเมียบอกกินเหล้านี่บอกว่าพิษและเขาหักแทงเมียท้าเออทักแทงเหล่าเนอะตายแล้วตายดูวโอ้ยถูกผ่าดิแอ้วล้ำอีวานแลาวล้ำเลยเออเอาเมื่อเนอะเอาไปเมื่อมาหนิเมาแล้ว จะไปหาลับแถวภูใหม่านั้นเด้อเออใช่ใช่เอเจ้าดิไม่ใครจะมาเป็นนาฬิกาในเงาจ้าเนื้อผ่าห้ได้เจ้าให้ได้ครับเพชรชากเจ้าซื้อได้ให้เจ้าบวกินเหล่าอ๋อให้ยาเลยให้ยาเลยเหาเลิกเลยโอเคเลิกแล้วเจ้าดูเจ้าเออเอาเลิกแล้วเขาซื้อให้เออก็ไปเจ้าให้เขาเด้อเอาซื้อซื้อให้เกือบชงเลยเจ้าให้ด้วย เอ้าชงกระชี้ไงนี่นี่ทุกมีเจ้าให้นี่แบบเออเฮานี่แล้วให้เจ้านะเโอเคลูกเจ้ากินเหล้าแล้วเฮาบ่ให้เลยเจ้ารวยเออเมื่อเด้อเอาเมื่อเมื่อด้อเมื่อเด้อเออทางไหนเมื่อเฮือนเจ้าทางไหน เมื่อทางไหนเมื <IS mus i> <s loyalty> <od> oh ่อเฮือนนะเอ๊ทางนี้อ่ายังเจืออยู่เนาะเออเจืออ่ะเมาแห้งเลยเมาแห้งแมนตอนนี้จะชิบแวะกินเหล้าของเขาอีกบ่นี่บ่บ่แม่นเด้จาว่าไปแวะกินเหล้าของเขาอีกเอาไวดีๆเงินเสียในหันเออในบ่ได้สนับสนุนในคนเมาเด้อเออเจ้าลูกเออเจ้าข้าวแม่ละตายพ่อละตายตายกูเลยบ้านี้เออเอาเจ้าเอาไปให้เพชรชากับเจ้าเป้าเอาให้เพชรชากันี่เขาเอี่ยวบ้านี้ให้ละจักเจ้าขี้ เป็นบ่เขเป็นนะบ่มีละจักเงืนบ่มีบดอยู่หานเจ้าบ่ให้เฮาให้เฮือนได้ชูดนี่าไปแล้วว่าอีกท่นึงดูนี่อพี่บอกเขาผากให้เล่ามันขึ้นคอยบ่ตรากพระที่พระนพาอนำทำนองเละจักเพื่อของนพาให้เอ่าเรื่องเบื่อเลยเออเอาเอิ้นเสี่ยวอีกแล้วบัดนี้เอาด้วยน้องแหละเออเอิญรวยเลยเบื่อเลยเอาด้วย เออเจ้าเมาเราเจ้าไา่ตลอดเขาบุให้อ๋อับหาดอเจ้าเห็ดนี่พขอเจ้าพังพังเข้อเจ้าเฮ็ดเจ้าเจ้าบกินเหล่าเลยอเออยาแหละเออยากินเหล่าแหละเขาสิไปเอเจ้าดวเขาสิไปเจ้ารู้อันเขาบไปให้คนอื่นไป เจ้าเจ้าเออเนาะจ้าเจ้ารวยเออเอาเอาเอาไปไปเอาเครื่องก่อนนาะเออเมี่อถ่าอยู่เงอนนะเออเมื่อเดนี่ก็ทงเจ้าอาไฮอ่ะนี่อาบอยู่บนน้ำนะน้ำจะอาบอยู่บ่อาบข้างในมือเนี่ยเออไปมืออาบน้ำเด้เออเนาะรวยมือเด้เออไปไปเจ้าให้เชื้อเหาไฮแผ่นฉากเด้อเฮาเพื่อนอยู่แล้วบ่แม่เออเนาะมือเด้เออเออเมื่อเนี่ยเราถ่ายรูปเยอะถ่ายเยอะเข้ามาเยอะเข้าในยาละ เราไปเป็นช้างห้คนอแลรไปหักแพงบ่เมียแถวไปหักแม่หักแพงเมียท่าบ่หักแพงเนาะเมาเนี่ยนี่เชียกก่าน้ำเนาะเบอรปเดอรวยเออเออเบอเดอรวยจะไปเงินเนห่าเด้อเออมาแล้วขาัจะไปเด้อเออจ้าโดนได้โดนเติมเมามานังอย่าง้วะเดี้ยจะไปจะให้เ่างอนกินกระชามแชนทีเชนาชื่อขาเกินเ่าวข้าวเกินอยู่เฮื่นแล้วก็บิ๊กฟังเขาเาหน่องเขาเอก่อนเขาถามก่อน เจ้าเฮ็ดเบี้ยงยังคู้มเหรอเจ้าเฮ็ดงาเนี่บนรถไปกินก๋าเหล่าอย่างเดียวบ่บ่ฮ่าขดขดคมฮับฟุมาต้นขายแล้วบ่มันต้นนะขายกับบ่เอานบ่แพงเนี่ยโอ้เพซื้อโลเท่าไรโลสองพันร้อยสองร้อยบ่รถสองร้อยเออจ้าดูเออจ้าดูันนันเด้เข้ากินแล้วบ่มีอยืดเนี่ยเจ้าเบ้งแม่ทากินมีเข่าบ่มีบ่เข่าในรถมีเนาะมีหาเมื่อนี่เมาเหล้านี่เฮาเนาะ ลูกเขานึ่งแล้วบ่ได้เข่าหมดเลยอยู่เหื่นเลยมีลูกแล้วบ่อเด้๋นี่บ่มีลูกเด้คือว่ามีลูกบ่บ่ลู่บ่มีลูกลูกเออเมียเฮาแล้วบ่ลู่บ่มีลูกเฮาแล้วบ่มีลูกเฮาเมียเฮาเท่าเฮ็ดเฮ็ดเวียกละอันบ่แพ้เลยลูกเอ้ยนั่นแหละเฮาเวที่ยคอยบ่ได้เลายพล่พงกระชาอยู่เนี่ยเออเจ้าแลเออด้วยเจ้าด้วยลองเพลงเป็นบ่ลองเพลงเป็นบ่เอ้ย ล่ำเป็นบ่บ่เป็นเลยเฮาเว้าเมาเเค่เดเฮาเเววบ่เป็นสิ่งเอออย่าว่าล่ำเป็นสิพังอ้าวบ่เป็นพังเอ้ยวันนี้เฮาเมากไงเมื่อเฮาเฮาบ่หายเมียเด้อรู้เออจะไปหายแล้วเด้อเออจ้าข้าเจ้าบ่กินเหล้าเด้อคอยสิให้คนไปเฮือนเจ้าอยู่เออจ้าข้าเจ้ากินเหล้ากับบุก้าไปเฮือนแล้วจ้าๆๆรู้เออเออนี่คือล่ะโอ้นี่คือไอ้ไม่ง่วยบ่ล่องเลยไปตรัง ภาษาเลยห่วยบูเข้าใจด้วยเมื่อเด้อรู้นะรู้ไอเมื่อเด้อะเอ้าสามที่เทื่อนอะใช่เมื่อเมื่อคู่ชูหว่นเมื่อแทบบ่บันนี้เอ้าเอาเบางบางบางก่อนเนาะเทื่อเทื่อเชีอเทืนด่าดอกดอก น่าเมื่อเด้อะลูกเออถือยู่บะทางไปเมื่อเอาเอาถือเบาถือเด้เจ้าถือแผ่นชากหายหาเด้อเออเขาซื้อไส้เอาไส้นี่ยแล้วไม่มีลูกเออเงินอยู่ทวงมาออกไม่ซื้อหไสยพ่อละตายเออเอาตายอีกแล้วเออเราโดนเราโดนก็ต้องไปเล่าโดนเออเมื่อเออเอาเอาเมื่อเมื่อเอ้ยพ่อใหญ่นี่เมาแต่เหล้านาะไผ่สีบอกน้ำเหล้าไผ่สีกาบอกน้ำเหล้านี่เอ้ยบอกไม่เท่า อยู่บ้านทุเจ้านี่ยเขาต้มเราเองบ่เขาเฮ็ดเองบ่เราบ่เขาชื่อตลอดแห้งอะลีน้องมันเหล่าเมืองน่องบ่เออแม่นแหละฮานเหล่าเมืองน่องไอ้ลีเขาว่านี่โอ้ยเหล่าเมืองน่องนี่แห้งอะลีเด้อีเด้อเอลซี่เอ้าฝากกูเลยกูแชร์เด้อบ่อีตนเราอยู่แต่ว่าอยากวอาน้ำเราอยู่แต่ว่าเบาแต่เื่อเราเมาไปเจออยู่บ้านเราเราก็เมา่ก็บ่ตามภาษาเราแหละอันนี้ก็เลยพี่ลีก็เลยอดบ่ได้ก็เลยวะมานีอีพวกทุเจ้านะเออ ก็เลยว่าชิเอิ้นมาถา,ามให้รู้เรื่องเลยว่าเป็นยังคือกินแต่เหล่าแท้นี่นี่บ่มักคนกินเหล่าเลยบรสนับสน <c oughs> ุนใลยคนกินเหล่าเพราอพอเป็นบิลี่ก็เป็นคนกินเหล่าหลายหลยเลยบิลี่บ่มักอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเมาเลยเขาเขาเมาได้เนาะบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าบิลี่บ่มักคนกินเหล่าเลยบิลี่อ่ะมักอยู่คนเมาแล้วเว้ารู้เรื่องมีสติอันนี้เว้าบ่ฮู้เรื่องจ้ากอีหยังพี่น้องเอ้ยนี่ก็พังบ่เข้าใจกัน เอาโอเคฝากก็เล่าก็แช่ได้เลยเดี๋ยวกดติดตามแนะ่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แนะ่คลิปนี้ก็จะถือสาเราเด้อพี่น้องเนาะแล้วก็บให้ถือสาวิลี่นั่มพี่น้องเนาะวิลี่ก็บอกในมุมของวิลีแล่แหละหยอกๆเราไปนั่มฝากก็เล่าก็แช่แนนะ่พี่น้องสวัสดีขึ้นจากหัวแล้วเด้